สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาณาจักรรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีค่ะ รถมือสองทีอาร์คาร์เสรีไทย 73 ค่ะ รถมือสองทีอาร์คาร์มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถยนต์อเนกประสงค์ รถครอบครัว 7 ที่นั่งมานำเสนอค่ะ เป็นรุ่น ISUZU MU-X 1.9 DA DVD ปี 2017 ค่ะ ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ 1,329,000 บาท แต่ทางทีอาร์คาร์จัดให้ไปเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 739,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าทีอาร์คาร์มีให้เลือกมากกว่า 30 คันเลยค่ะ เราไปชมคลังของ ISUZU MU-X กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเปิดคลัง ISUZU MU-X ของทางทีอาร์คาร์มีให้เลือกมากกว่า 30 คันเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 739,000 บาท ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ ISUZU MU-X รถยนต์อเนกประสงค์ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0894433774 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย